ทุเรียนหมอนทองอายุ1ปี1เดือน ที่บ้านสวนเชียงรายอินทุเรียน ความสูงก็ประมาณ160เซนติเมตร จะสังเกตเห็นว่าลักษณะใบ กิ่งลำต้น จะสะอาดนะฮะได้มาตรฐาน เพราะว่าที่นี่จะใช้ สาร เพิ่มประสิทธิภาพ RD2551 เป็น สารหลักในการดูแล ต้นไม้ของเราที่นี่ RD2551 ดังที่เห็นเนี่ยนะครับ ขนาดขวด ปริมาณอยู่ที่500 ซีซี นะครับ500 ซีซี ลักษณะลำต้นของทุเรียนจะสังเกตว่าสะอาดนะครับ มีลักษณะลำต้นที่สะอาด กิ่งก้านจะสะอาดนะฮะไม่มีรอย RD2551 เป็นงานวิจัยของดร.กร สุขเกษมจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่นำมาผลิต เป็น สารเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ใช่ ปุ๋ยไม่ใช่ยา คุณลักษณะของมันคือ ผลิตจาก นมผึ้ง เป็นชีวภาพ ทำให้ โมเลกุลของมัน เล็กขนาดเป็นอิเล็กตรอน นั่นเพราะว่า จุลินทรีย์ซึ่งเป็นสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยจะใช้เป็นอาหาร ของมันได้ เมื่อเราฉีดพ่นไป อาทิตย์ละครั้งโดยอัตราส่วนผสมเนี่ย1:20ของน้ำนะครับใช้น้อยมาก แล้วก็ฉีดพ่นลงไปในดินก็คือฉีดตั้งแต่ยอดนั่นแหละ ไปจนถึงลำต้นแล้วก็ลงไปสู่ดิน จุลินทรีย์ที่อยู่ในอากาศหรือในดินเนี่ยปกติแต่ละท้องถิ่นมันก็จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเหมือนกับเอาอาหารไปให้มัน มันก็จะมีการแตกตัวเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน อยู่ในดิน แล้วมันก็จะไปทำหน้าที่ ปรุงดินให้เราเป็นเหมือนโรงงานทำปุ๋ยให้เรา ขณะเดียวกัน ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ มีรากที่อ่อนแอมีรากเปราะฮะ เพราะฉะนั้นสภาพดินที่ดี ดินที่ไม่มีโรคแมลงก็จะทำให้เขา แข็งแรง RD2551 ก็เหมือนกับไปช่วยให้เขา เกิดความสมดุลของต้นไม้ เหมือนคนเราเนี่ยสังเกตในบางทีเนี่ย บางคนเนี่ยทานเยอะแต่ไม่อ้วนไม่แข็งแรง เพราะว่าร่างกายไม่สมดุล เช่นเดียวกันพืชก็เช่นกัน RD เป็นตัวไปปรับสภาพให้เกิดความสมดุลเพราะนั้นใช้ปุ๋ยนิดเดียว เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่เหมือนคนเราบางครั้งเนี่ย ทานอาหาร เวลาสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ กินแค่ครึ่งเดียวก็เกิดความสิ้นเปลือง เช่นกับเกษตรกรบางท่านที่ ใครเขาว่าอะไรดีก็สั่งซื้อแล้วก็มาใช้ โอเคมันใช้ได้ผลมันผลทำให้พืชเราเจริญงอกงามจริงแต่ว่าความสิ้นเปลืองมีสูงความคุ้มค่าก็เลยไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็น ผลจากการใช้ RD ทุก7วันเราจะพ่น บางครั้งต้นไหนที่ มีลักษณะอ่อนแอรากไม่สมบูรณ์ ก็ใช้ความเข้มข้น1:5นะฮะ ฉีด หรือลาดโคน เพื่อไปช่วยให้เกิดความสมบูรณ์ ของทั้ง รากและก็ดิน เพราะฉะนั้น นี่คือ เราไม่ได้ใช้อะไรมากนะฮะการดูแลของทุเรียนที่นี่ก็ดูแลง่ายๆ ตั้งแต่ เราเอาดินมาถมใหม่ดินถมใหม่คือคุณภาพแย่มาก ค่า pH แค่4กว่า ทุเรียนเนี่ยเหมาะที่สุดก็คือประมาณ6 ถึง 6.5 ค่า pH นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรุงดินให้ได้มาตรฐาน ก็ใช้พวกด่าง เช่นปูนขาวเข้ามาช่วยบ้าง เสร็จแล้วพอปรับดินตอนนี้ก็ยังบางที่ก็ยัง5กว่าๆนะฮะยังไม่ได้ที่ แต่ก็ทำให้ต้นพืชของเราดีขึ้นมากนะดีขึ้นมากงดงามแล้วก็ อย่างต้นเนี้ย ปี1เดือนเนี่ยก็ต้นนี้สูงมาก ประมาณเกือบ2 เมตรแล้ว ก็เป็นการใช้ที่คุ้มค่าคือใช้ปุ๋ยนิดเดียว เราใช้ปุ๋ยคอกช่วง ก่อนปลูกนะฮะคือ เราทำเป็นหลังเต่าหรือกระทะคว่ำเนี่ย เสร็จแล้วก็เอา ต้นทุเรียน ที่ตัดรากขดออกนะฮะ แล้ววางลงไปไม่ต้องไปถม แล้วก็นำ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก คลุกๆกับดินคลุกๆกับแกบเก่านะฮะอัตรา1:1:1เนี่ย แล้วก็ ป้อง จนถึงระดับ ดิน ของปากถุงเนี่ยแค่นั้นเองรัศมีออกมาก็ประมาณ20เซน30เซน ก็ กว่าที่รากเขาจะ ออกมานะออกมาแล้วก็ กินอาหารจนมาถึงปากถุงก็ประมาณ 5-6 เดือนเนี่ย ก็จากที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยก็พอแล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยหมักอีกรอบนึง หลังจากเดือนที่5ที่6เนี่ยนะ แล้วก็มีการเสริมด้วยปุ๋ยสูตร25-77อีกเพียง2ครั้งครั้งละ1กำมือแค่นั้นเองประมาณ2เดือนครั้งเพราะนั้น เราใช้ปุ๋ยน้อยมากนะฮะส่วน แมงรบกวนก็จะมีบ้างนะฮะมีบ้าง RD ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นต้นเล็กๆอยู่เนี่ย เป็นช่วงที่ เราต้องช่วยก็ใช้สารไล่แมลงมากแต่เราจะไม่ให้ลงมาถึงดินนะครับมีการพ่นในยอดอ่อน ครับก็ทำให้ผลออกมา ประหยัด แล้วก็มีประสิทธิภาพ ดังที่เห็นอยู่นะครับ ส่วน RD 2551 ณวันนี้มีขาย หลายช่องทางนะฮะใน Lazada ก็มี หรือมาที่บ้านสวนที่นี่ก็เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ RD 2551สามารถให้คำแนะนำแล้วก็การใช้ของท่านได้